เอาแล้วครับเอาแล้ว
โอ้
โอ้โหโหโหโอ้เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ
โอ้ใหญ่เลยครับ พี่น้อง เขาบ่เป็นแต่ได้ก้อยบ่มื้อนี้ มดตีลงยามเบ็ดปลาค้าวครับ
องยามเบ็ดปลาค้าวพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผม มื้อนี้สิไปหาอยู่หากินคือเก่าเหรอครับเฮาก็ไปใส่เบ็ดมา บัดนี้คิดพ้อว่าสิไปใส่ ตุ้มกุ้งครับผม ก็เลยขัวห้ำใส่น้ำปลาแดกครับผม อันนี้เป็นห้ำขัวผมสิใส่สูตรแบบ สิขัวห้ำใส่น้ำปลาแดกกับสิใส่หัวอาหารครับผมหัวอาหารปลา ผมใส่3อย่าง นี่ครับตุ้มกุ้ง
ขัวห้ามก่อนบ่อ้าย
สิขัวให้มันหอมใส่น้ำปลาแดกจังหน่อย นี่ครับ นี่ตุ่มอยู่3หลังครับผมไปลองใส่เบิ่ง3หลังอันนี้เป็นตุ้มปลาไหลครับ ตุ้มปลาไหล2หลังครับ นี่เหยื่อมันครับ หอยเชอรี่ ผมใส่ทุบหอยเชอรี่ใส่ครับผม
อัน
ว่า
นี้นี่
อันนี้สิใส่นี่เด้มันสิเป็นแบบนี้เลย
อันนั้นตุ้มอีหยังนะ
ตุ้มกุ้งเลย
อ๋อนี่ตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้งนี่เลยเหยื่อมันสิเอาใส่ไว้จังซั่นล่ะเวลาไปใส่ นี่ขัวห้ำใส่ปลาแดกก็เด้อครับให้มันหอมๆกุ้งมันจังสิเข้าดี ก็คือคนแหละเนาะคันแนวกินแซ่บมันก็อยากกินได้ครับสัตว์ก็ได้
อันนี้ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยบ่อ้าย
ขัว ใส่แล้วสิขัวให้มันหอมๆไปซื่อ มื้ออื่นนี่มีให้รุ่นหลายอย่างเลยครับ เบ็ดปลาค้าวบ้วงหนูตุ้มกุ้งตุ้มปลาไหลครับ4อย่างเลยจัดหนักจัดเต็มครับ
ปาด
สิหมันหยัง หรือสิหมันสุอันหรือสิบ่หมันจักอัน ต้องถาเบิ่งเด้อครับบาด สวัสดีครับผม
เปิดกล้อง
มื้อนี้ ตอนเช้าออกมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม ตามวิถีคนอีสานบ้านเฮาครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาพ่อพี่อินกำลังมาหาปลาคลองผมครับ พี่อินดี้เอวิสัน
<laughs> นี่แม่น้ำติงเลยนี่
หมู่บ้านมันอยู่นี่เด้พี่
เอามันเป็นน้ำนอน
ปลา มันมีน้ำมันเลยไปมันมาหาปลาบืนคลองเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ออกมายามบ่วงมาเจอกันครับ
กำเบิ้งหันหมองน้ำติง
แล้วพี่ไปเบิ่งคลองทางเทิงนี่เด้อนี่มันโดดอยู่เด้
แต่ละไปอยู่ได้มาแล้วสวัสดีครับ ไออิน
ยินพ่อน้องกอม
ไอ้อินเพิ่นมา
ตากล้องพ่อใหญ่น้อยซอยเดิมเหรอครับ
<laughs> ไปนะครับ
<laughs> พ่อน้องจอมเพิ่นมา
อันนี้ออกมายามบ่วงครับผม
มันมันเด้อ
<laughs>
โอ้มื้อนี้มีให้รุ่นหลายอันเด้อพี่อินมื้อนี้ ใส่ทั้งเบ็ดทั้งตุ่มอันกุ้งเด้อพี่อิน ใส่ทั้งตุ้มกุ้งมื้อนี้ ทั้งตุ้มปลาไหล ทั้งเบ็ดปลาค้าว
หลายแนวมื้อนี้
เอามารุ่นบ่วงก่อนเลยครับอันดับแรกครับ บ่วงเขาคือดอกกระแดอยู่ ใส่ไว้ในหูตัวหลังมือ
เฮ้ยคือหญ้าจริงๆ
โอ้
เอ้าถึงแล้วครับ
เอาลูกมัน โอ้คือตัวน้อยแท้
หนูก็
โอ้สมพอมันต่ำบ่วงดีเนาะแถวนี้เอาเลยครับ
<laughs> เอาแล้วครับ
เอาแล้วว่ะ โอ้หนูน้อยครับหนูน้อย เอา บาด
ลูก
ลูกมันครับ
<laughs> ดึงหญ้าออกกัน
นานว่าแล้วคน
ถึกแล้วถึกแล้ว
โอ้ตัวน้อยๆนึงก็เกี่ยวครับ มันชุ่มนี่วะชุ่มขาดบ่วง <laughs> นี่ได้แล้วครับผมหลังแรกแหกหมานอีกแล้วหมานตะหลังแรกบ่
เอาแล้วครับบัด
เดี๋ยวเอาใส่ถุงยางเดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้ก่อนเหรอครับบัด โอ้อันนี้มันขาดบ่อินนี่ โอ้เสียดายเถอะ
ขาดซ้ำตัวใหญ่
หลังแรกแหกหมานแล้วบัดหลังนี่คือบ่หมานบัด นี่
นั่นมุดอยู่อ่ะ
บ่อยู่แล้ว
ตัวใหญ่
โอ้
ขาด
จะบ่ได้ไปซื้อลวดสลิงมาใส่บ่พี่
ตัวใหญ่ซ้ำไหม
ขาดอีกแล้วว่านก็ขาดหลังนึงครับมื้อนี้ขาดอีกแล้วหลังนึง
รถจักรยานเท่านั้นแหละครับ
โอ้ยบาด
ขาดอีกแล้ว
หลังนี้ดีด
ดีดบ่
ตะโมงมาสม
มันออกงี้ ใช้หลังได้ดีดโอ้นี่ โอ้ปักไว้ก่อนนะพี่ โอ้ยว่าที่ได้สองบ่แม่นครับจุดเดียว
ขาดพี่น้องเอ้ย
เป็นตะเสือกอยู่นี่มายามจุดที่สองครับเลาะฝายเหมือน ใส่ไว้3คืนนี่แหละ
หญ้าทิ้ง
เอาแล้วครับเอาแล้ว
โอ้
โอ้โหโหโหโอ้เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ
โอ้ใหญ่เลยครับ
นี่เจอแล้วของไงครับ
มาแล้ว
นี่จุดที่สองครับพอจุดแรกขาดหลังนึง โอ้มันนี่เป็นสัญญาณที่ดีหมานแหละเฮ้ามัน
ครับ
โอ้ย
ใหญ่เลย
สุดยอดครับ โอ้หมอกอายทวนๆอยู่เย็นไหล
เอาแล้วไปนี่
นี่ครับได้แล้วตัวนึง เดี๋ยวเอาหนูใส่ถุงแยงกันเด้อครับนั่งสีรุ่นหลังต่อไปบาทที่นี่ ครับตัวบักใหญ่เลยครับตัวที่สองนี่ โอ้ นี่ครับ บักบิ๊กบิ๊กเลย จักเป็นอย่างครับใส่บ่วงส่วนหลายสิหมานแต่ช่วงแรกๆหลังแรกหลังสองครับ บัดหลังทัดไปพุ่นบ่วงกำนึงก็บ่ถือครับผม ถือบ่เอาหำทางคนต่ำบ่ นี่ครับยามจนเบิดแหละครับทาง บ่วง7-8หลังบ่ถือก็หลังที่2ที่3ไปยามจุดบางยาก็เอาตั้งแต่หลังแรกกับหลังที่3ขาด โอ้ จักหนูตัวใหญ่บ่ใหญ่นะครับคันขาดบ่วงก็ สิว่าใหญ่ไว้ก่อนล่ะ <laughs> เอ้าบัดนี้สิไปรุ่น ยามเบิ่งตุ้มกุ้งครับผม
ยามตุ้มกุ้งครับบัดนี้ลงมาใส่ไฟพี่ละ
ปกติเขาก็ใส่น้ำนิ่งแหละครับแต่ผม
<laughs>
นี่หยังวะ
ใส่น้ำไหลถือว่าวุ รุ่นกันครับ
โอ้ยบ่มีกุ้งโอ้มีอยู่
ให้เขาว่า
มีบ่หลาย
โอ้เขาอยู่เนาะ
เขาอยู่แต่ว่าบ่หลายมันบ่มีกุ้งบ่
เขาอยู่
ว่ากุ้งน้ำไหลคือโตสีงามๆครับ
เอาหยอกน้ำมึงดูมันเป็นขวด
โอ้ เดี๋ยวจัก10กว่าโตครับ
โอ้ โอ้ยทรายเขาเตอะ
โอ้ยนี่10กว่าโตนี่ <laughs> โอ้แต่ว่ากุ้งมีโตงามอยู่
งามดีอยู่ครับเขา
ก็ใส่ใต้ฝายครับปกติเพิ่นก็ใส่น้ำนิ่งแหละผมเฮ็ดบ่คือหมู่ <laughs> เอาไปรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม
โอ้ลงมาใส่ใต้ฝายครับงาม วิวก็ได้ เบื้องหลังต่อไปแล้วครับเด้อ นะครับฝายก็ได้
ฝายใกล้พอตึกแหแหละครับ
น้ำตนดีดี ใกล้สิแห้งแล้ว รุ่นหลังสุดท้ายครับเอาตุ่มเอียน ใส่ตุ่มเอียนน้ำเตี๋ย
ใส่ตุ่มเอียนไว้นะ เบิ่งตุ่มกุ้งก่อนเนาะ
พี่น้อง เขาบ่เป็นแต่ได้ก้อยบ่มื้อนี้
โอ้ บ่มีเลยว่ะ
บ่เขา
ตุ้มกุ้งคือว่าเขาจักหลังบาดบ่เขาจักโตบาดนี่ สองหลังน้องนี่บ่ถือจักโตครับ เป็นตาเงือดแถบบาด มันตุ่มปลาไหลกันนะครับ
รุ่นปลาไหลเด้อบัดนี้
โอ้ย บ่มีจักโตคือกันปลาไหลครับผม เดี๋ยวตุ้มปลาไหลอีกหลังนึงครับบาทที ไปบาททีไปรุ่นตุ้มปลาไหลอีกหลังนึงครับผม ตุ้มกุ้งบ่ได้กินแล้วบาท ครับยามตุ้มกุ้งครับบ่ถือครับผม ได้ออกมายามบ่วงจุดนี้อีก ประมาณสัก หลังอยู่นี่4 7 8หลังเนาะ นี่ครับ
ประมาณนั้น
สามหลังจุ่มกันอยู่นี่ต่ำเบิดทุกหลังครับนี่แต่งใส่ไว้ใส่ไม้ครับผม ว่าสิฮื้อไปแล้วมันคือเป็นตาได้อยู่ ใส่ไว้พอได้ล่อลุกยามมื้อเช้ามายามครับผม หาอยู่หากิน ตามวิธีพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ มื้อนี้เฮาก็ได้สองครับขาดสองแล้วบ่วงมื้อนี้ อีกหลังนึงบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งมันหลังมันขาด เอามาลุ้นทางพุ่นครับอีก4-5หลังสิถือบ่
โอ้ย ลงมาอีก
โน่นี่ครับ มันก็ฉลาดของมันอยู่ครับหนูนี่ มันออกมาไหมบาด
ไม่ครับ เปลี่ยนทางออกคือมือฮะ
ลุ้นทางนี่ก็นะ หลังนี่บ่ต่ำ
มดตีลงยามเบ็ดปลาค้าวครับ
องยามเบ็ดปลาค้าวพี่น้องเอ้ย บ่ถือดอกครับแต่ว่าสิแต่งเงียไว้ไหม
ทุนกัน
เตือนมากินให้ สิยับเบ็ดลงอีกครับ เบ็ดมันอยากสูงอยู่น้ำมันอยากลดแล้วว่ะ
น้ำมันลด เลยสิยับสายเบ็ดลงอีกจักหน่อย
โอ้ยลกตัวนี้บ่สน มันเป็นวังเลิกวังบ่เลิก ว่ามันสิติดตูมจักโตก็บ่ทางพุ่นบ่ติดบ่ล่ะฮึนี่คือมื้อนั้นเด้
<laughs>
สงสัยมัน ถือ
ย่านบ่คือสายเบ็ดมันบ่ย่อนไหม สูดลงได้เลย
โอ้แน่น
มัดแน่นดิ
มัดแน่นเติบ โอ้บ่ได้การหรอกครับมื้อนี้ได้กินแต่หนูนั่นแหละ ซ้ำนี่แหละเนาะ
ได้แล้ว พอปลาได้แล่น น้ำก็ยังไหลอยู่ครับนี่ก็ได้ โอ้แถวหิมเนี่ยมันน้ำมันไหลแห้งอยู่ตัว
เลาะลักเบ็ดนี่แล้วไหลจวกๆอยู่ มันแรงหุ่นละครับยังสิออกมาซองเบิ่งไม่บันยังสิมาลุ่นไหม สิเสียบเหยื่อไว้กลางเว้นเลยบัน โอ้
เหยื่อปลาเข็งเหยื่อปลาดุกแน่
มันนี่สิเอาปลาดุกมาใส่ครับผมบาน ปลาดุกน้อย ไปการมามื้อนั้นล่ะ
เปลี่ยนแซลมอนหลังนี่มันเป็นตะปลามันอยากเหงาแล้ว
เหงาบ่ นี่แหละครับแนวใดมื้อนี้ครับผมได้หนูสองตัวครับ ตัวหนึ่งใหญ่อยู่ นี่ครับบักใหญ่เลย
เอา
มันขาดสองหลังครับ นี่ดิ
ได้สองตัว
กระสันได้สี่ตัวเลยครับ
ขาดสอง
บ่วงขาดสองอัน โอ้เสียดายอยู่ครับ แต่ว่าตุ้มกุ้งกับบ่หมานเบ็ดปลาค้าวกับบ่ถือครับผม ตุ้มปลาไหลกับบ่ถือแต่ว่าตุ้มปลาไหลใส่ไว้อีกอยู่ครับผมเครื่องอื่นมันเข้าให้ นี่แหละครับคลิปไปหาอยู่หากินกับพานหำครับผมมื้อนี้ออกแต่เช้า
ตัวหน่อยตัวหนึ่งก็
แต่ว่าซัวว่ามาฮอดบ้านก็สวยค่าแต่งเบ็ดปลาค้าวอยู่ บัดนี้ก็สิพากันเฮ็ดหนูนี่แหละกินมื้อนี้ ครับผม จังไดก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผมขอบคุณแรงเชียร์แรงใจสุผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องป้องไปสุผู้ทุกคนล่ะครับผม มื้อแลงก็สิออกไปหาอยู่หากินอีกคือเก่าล่ะครับกับพานหำ มื้อแลงว่าสิไปใส่เบ็ดกบลองเบิ่งอยู่ครับจักสิถืกบ่ถืกอยู่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับไปหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ